เจริญพรโยมนะวันนี้ เรามาอยู่กันที่ สำนักเพาะ ชำกล้าไม้จังหวัดพิจิตรตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับค้อ จังหวัดพิจิตรนะในวันนี้ก็ ทางวัดดงประคำนะก็มีความประสงค์ที่จะ ปลูกป่านะเพื่อต้องการทดแทนป่าไม้ที่ โดนลมพายุนะฟาดหักไปนะหลายต้น นะในพื้นที่ สิบไร่ของวัดดงประคำนะที่เป็น สวนป่าศรัทธาธิคุณนะในวันนี้ก็มาขอ พันกล้าไม้ที่สถานีเพาะ ชำกล้าไม้จังหวัดพิจิตรนะอำเภอทับค้อตำบลเขาเจ็ดลูก นะก็ขอไปทั้งหมดเจ็ดร้อยต้นนะเจ็ดร้อยต้นนี่ก็มียางนา พยุงมะค่าต้นแดงประดู่ อ่าแล้วก็ ต้นต้นสักอ่านึกไม่ออกโยม นะจริงๆแล้วพันไม้เนี่ยมีมากนะแต่ว่าบางต้นเนี่ยอายุอ่าอายุที่จะนำไปปลูกเนี่ย อ่ายัง ยังยังไม่ได้อายุในการเพาะชำที่เขาได้เพาะไว้ในยัง ยังไม่ถึงเวลาที่นะจะนำไปลงดินนะก็เพื่อ ความอยู่รอดของต้นไม้นะเราจึงต้องนำต้นที่อายุที่สามารถนำไปลงดินได้ นะไปเพาะ ไปลงดิน นะช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าหน้าฝนนะก็มีนี่ก่อนหน้านี้ก็มีวัด วัดบึงกอกนะน่าจะวัดบึงกอกนะมารับต้นไม้ไปเหมือนกันห้าร้อยต้นนะตอนนี้กำลังรอคนขึ้นอยู่เจ็ดร้อยต้น นะก็นำไปปลูกนะในสถานที่วัดหรือในเขตนะวัดดงประคำ นะเป็นการ นะสร้าง ออกซิเจนนะให้กับโลกของเรานะเป็นการปลูกฝังนะจิตสำนึกดีๆนะให้กับประเทศของเรานะทุกวันนี้นะป่าไม้ของเราเนี่ยก็เริ่มร่อยหรอนะไม่ว่า จะเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าไฟป่านะหรือไม่ ก็เป็นการแห้งแล้งนะถามว่าปัญหาเหล่านี้เกิดจากอะไรนะปัญหาเหล่านี้ก็เกิดจากมนุษย์ของเรานี่แหละโยมมนุษย์ของเราเลยคือหนึ่งตัดไม้ทำลายป่า เหตุของการตัดไม้ทำลายป่า เผาป่า นะก็ทำให้ ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล นะทำให้ ธรรมชาติเนี่ยไม่สมบูรณ์นะตามแบบนะเพราะวันนี้วัดดงประคำแนะนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิมลสัทธาธิคุณนะหรือหลวงพ่อหมูนะก็ได้นำตามแนวพระราชดำรินะของในหลวงรัชกาลที่เก้านะมาใช้นะก็คือปลูกป่านะเพื่อประโยชน์ นะป่า อะไร ป่าสามประโยชน์สี่อะไรน่าน่าจะใช่นะที่ที่ที่ศึกษามานะไม่ได้ปลูกเฉพาะพันไม้ยางนาประดู่อย่างเดียวนะโยมนะแซมแซมไปด้วยมะม่วงก็มีมะขามก็มี มะละกอก็มีกล้วยก็มีขนุนก็มีนะปลูกเพื่อ เพราะว่าวัดดงประคำเนี่ยเป็น มีกระรอกเยอะมากโยมกระรอกเยอะนะก็ปลูกต้นไม้ทดแทนต้นเก่าที่ล้มไป นะแล้วก็จะได้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะแล้วก็ เราก็ปลูกมะม่วงปลูกขนุนปลูกมะกอนะไว้ให้สัตว์ป่าเหล่านี้นะได้ กินเป็นอาหาร นะแล้วก็ส่วนไม้ใหญ่เนี่ยก็ปลูกเพื่อให้ร่มเงานะปลูกเพื่อให้ เกิดความร่มรื่นนะภายในศาสนสถานนะวัดดงประคำนะเพื่อที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะของวัดดงประคำนะแล้วก็มีการปลูกผลไม้นะเพื่อที่ให้สัตว์นะในป่านั้นนะได้ หากินนะโดยเราไม่ต้องไปคอยเลี้ยงมันแล้วก็ มันกินมะกอแล้วก็ปลูกมะกอให้มันนะมันกินกล้วยแล้วก็ปลูกกล้วยไว้ให้มันนะมีทุกอย่างวัดดงประคำมีกระรอกจะเยอะ นะแล้วก็อีกานก นะเยอะ นะ วัดดงประคำ นะโยม ก็ โยมท่านใดมีจิตศรัทธาก็สามารถนะมาร่วมปลูกได้ที่วัดดงประคำนะก็คอยติดตามทางเฟซบุ๊ก นะพระนิรวิทย์ชินวโรนะหรือว่าหลวงพ่อเฉลาเมืองเหลือพระธรรมจักรธรรมปาโรนะโยมนะเดี๋ยวก็ไปขนต้นไม้ขึ้นรถก่อนนะโยมนะขอเจริญพร อันนี้ก็เป็นแปลงเพาะนะมีหลายแปลงโยม นี่เดินเข้าไปไม่ได้นะไม้ไผ่ขวางไว้เขากำลังเพาะลูกมันอยู่ นะนี่ก็ที่โยมเห็นอยู่ข้างหน้านะก็เป็นต้นสัก นะ พันก้าไม้ต้นสัก นะต้นสักอันนี้น่าจะเป็นสะเดานะเนี่ย ที่เห็นอยู่น่าจะเป็นลูกสะเดา อันนี้ก็ ยางนา เป็นต้นยางนา ขวามือนี่ก็เป็นพยุง พยุงไทย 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 นะแล้วก็ยางนานะ นะ ต้นกำลังสวยได้โยมแต่อย่างเงี้ยประมาณสิบบาทนะโยมถ้าไปซื้อก็ประมาณสิบบาท นะถ้าเราไปซื้อเราจะไม่ได้ดินที่ถุงใหญ่อย่างนี้นะโยมจะได้ถุงเล็ก นะเพราะว่าเห็นโยมซื้อมาปลูกที่วัดบ้างก็ต้นเล็กกว่านี้ ยางนา นะ ยางนาอันนี้มะขาม มะขาม ต้นสัก อันนี้ ไม่มั่นใจนะโยมต้นอะไรไม่เคยเห็นใบมันแบบนี้สักทีนึง อันนี้ก็พยุง ประดู่ อันนี้น่าจะเป็นมะค่านะใบใหญ่หน่อย มะค่าน่าจะมะค่าฮะแปลงนี้ นี่พยุง ต้นสัก เอาหกล้อมาขนนะโยมนะหกล้อของโยมเปียก นะโยมลุงเปียกอินตมะ นะ ก็ขอไว้พันต้น นะเพื่อที่จะได้ไปเขาเรียกว่าปลูกป่าทดแทนนะสำหรับต้นที่ อ่าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะที่นะโดนลมพายุพัดล้มไป นะก็จะนำไปเป็นปลูกป่าทดแทนที่สวนป่าศรัทธาที่คุณวัดดงประคำ อ่านี่ เรามีความรู้สึกว่า อยู่กับพวกนี้แล้ว มีความรู้สึกสดชื่นนะขนาดต้นมันเล็กนะโยมนะมีความรู้สึกว่า เห็นอะไรเขียวๆเนี่ยแล้วมัน เขาบอกว่าต้นไม้เนี่ยเป็นเครื่องบำบัดจิตใจของเรานะเนี่ย ร่มเย็น นะโยมนะ นะ ยุงมะค่า ประดู่ป่า แคนา ยางนา ทางงูนโนนโนน่าจะเป็นกฤษณานะถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นกฤษณาเพราะว่าใบมันเหมือนต้นกฤษณา นะโยม นะเดี๋ยว อ่าตามมาไปเตรียม อ่าทำเอกสารขนขึ้นรถก่อนเนาะโยมเนาะ ชมบรรยากาศ มี ชาวบ้านนะมาร่วมตรงฝั่งนู้นน่าจะเป็นแปลงของชาวบ้าน นะเห็นมีชื่อติดไว้หมดนะโยม นะเดี๋ยวไป ขนขึ้นรถก่อน
เปล่า แหมรีบไปนู่นเลยเชือดนี้นะ เนี่ยจะได้หมดไวๆก่อนนะ
เออฉันกะไว้พันหนึ่งน่ะ
มันถุงใหญ่อะหลวงพี่
ใหญ่
ถุงน้อยไม่พอ
เดี๋ยวลองดูก่อน
เอามาคันเดียวเหรอครับ
สองคัน
สองคัน
สองคันหมดนะ ไกลมันใกล้ มันใกล้จัดเดี๋ยว โอ้โห มันต้องไปดึงตอนนั้น มีเด็ดออกด้วย โอ้โหขวากำลังถือ กลัวกลัวกลัวจะตลบเมื่อกี้ได้บอก เขาจะได้เออเขาจะได้งั้นเนี่ย ไกลไกลแล้วออกมาได้ จริงไม่ต้องไปนะบ้านเราเยอะ
จะไปแข่งเขา
ถ้ามันเข้าตัวเองขึ้นมาทำไง
ตายมันก็รู้สึก
ผล นอนเป็นเปรมมันจับพวกเราตายยังไงเนี่ยอ้าว
โยมกูเป็นอะไรมานี่ก็แย่เลยน้ำมันไม้นะ ขาดไม่ได้เลย
ดูแลดีนะ
จะยักจะรัก
ไม่ต้องไปดึง
ตอนรดน้ำต้นไม้
ปล่อยไปเลย แต่หญ้าไม่หนักเท่าไรนะเด็กแค่นั้น
เขาจะว่าเป็น
เอาเอาให้สองต้น เดี๋ยวจะว่าไม่เก่งอีก
เบอร์พี่เบอร์อะไร เบอร์วัดอ่ะ สามสิบหก
ครับสามสิบหกโลเป๊ะเลย ครับ
ประมาณ
ประมาณนั้นได้ค่ะ ที่เห็นลงสามสิบหกเลย
ตรงนี้
ค่ะค่ะ
ตรงนี้คือ
ชนิดกล้าไม้คือความต้องการปีถัดไปคือต้องการต้องการชนิดไหนที่จะปลูก
อ๋อนี่
เผื่อเขาสำรวจไว้ ค่ะ
เดี๋ยวได้อะไรปีหน้า
ได้กล้าอะไรบ้าง
พี่หน้า
เท่าไหร่
ก็อะไรก็ได้พี่หรอก
ต้นคริสต์มาสไหม
เราต้องปลูกต้นไม้เนื้อแข็งไงตะเคียน
อ่าตะเคียนอะไรเงี้ยค่ะ
ตะเคียน
ใช่ค่ะ
มะค่า
ถูกส่งไว้ก่อน
อะไรก็ได้อะ
เอาไว้ปีถัดไปที่เขาจะสำรวจความต้องการว่า งานของกล้าชนิดไหนบ้างก็จะหางบมา ค่ะแล้วจำนวนก็จำนวนว่าได้เท่าไหร่
ถ้าประเมิน
ประมาณเท่าไหร่
ประเมินสรุปไว้ปลายปี
ฮะ
ว่าปีหน้าจะ
สองร้อย
ขอเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามร้อยสี่ร้อยกันใส่ไปเขาสำรวจไง
สำรวจเฉยๆค่ะ
พื้นที่ปลูกตำบล
หมู่ประคัน หมู่หมู่
ตะเคียนอย่าง
หมู่แปดครับ
หมู่แปดประคัน
ตะเคียนอะไรกฤษณาอะไรก็ใส่ไปฮะ
เลยค่ะ
กฤษณานี่หลายตังค์นะ
อ่าค่ะ
ของถ้าอยู่ในวัดแล้วตัดอย่าตัดไม่ได้แล้ว
โอ้กิจงานที่ผมไปดูบ้านโยม โยมอาจารย์หมูที่ที่ไปอีสานเนาะ
ใหญ่ไหม ผม
แสนอะ
ผมได้มาสามสิบต้นนะปลูกไว้ตายไปสามสี่ต้นน่ะ
เขาไปแต่งเวร
อะไรอีก
ฮะ
ใหญ่บ้างพี่
กฤษณาไม้หายากอะอะไรอะใส่ไปดิไม้แดงอะเนี่ย
ไม้แดงก็มีอยู่แล้วเนี่ย
เออหมายถึงความต้องการของเราไง
กินไปเลย กินเลย
ทำหมดละคลิป
อ๋อมันย้ำไงเนี่ยคันนี้
เออ
ข้างในล็อกอะไรไหมเนี่ย
ไม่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 
หน่อย สองนาทียังไม่มีไปใส่
อยู่ไหนวะเนี่ย
อ่านที่สั่งมัน
หักกันหมดเลยหักกันหมดเลย หักให้หมดเลย หักให้หมดมาเลย มาอีกหน่อยนึง พอ พอแล้ว อันไหนเนี่ย
เนี่ยค่ะพยุงสองร้อย
นี่เหรอ
ค่ะเราออกแล้ว
ดูนะดึงออกมาโยมดึงออกไปกันนะ นี่พยุงสองร้อยต้น กินน้ำอยู่ ปาโลปาโล พระอุปาโล ต่อแถว ขาดคนนึง อ๋อต้องส่งให้ลุงเปียก ก็พระทั้งนั้นเลยอ่ะ <laughs> ใส่ต้องเดินระบบท่อแล้ว ต้องเข้าไปปลูกไอ้ตามแท่นอีกนะแม็ก
นี่ มีเขาจะไปปลูกกับต้นไม้ประเภทนี้
ผมเพิ่งรู้ว่าฟ้าเป็นลูกลุงวุฒินะเนี่ย เรียนรุ่นเดียวกับผมนะลุงเปียก ฟ้ามันอยู่ห้องหกไงผมอยู่ห้องเก้า
หลานผม
ฟ้าน่ะผมเพิ่งรู้เป็นลูกลุงวุฒิเนี่ยแหละ เรียน รุ่นเดียวกันน่ะ
ไม่เก่งไหมเป็นนักเรียนอ่ะ
ฮะ
ไม่เก่งไหม
แก่นไหมอยู่คนละห้องกับผมอ่ะ
อืม
ใครอ่ะผมไม่ที่ห้องโลอ่ะ เออฟ้าอยู่ห้องหก
อัดคลิปทำงานหรืออัดคลิปนินทาหลาน
โอ้เนี่ยจังหวะเพลงด้วยเป็นไง พระใส่เสื้อแขนยาวโยมมาว่ายกต้นไม้กลางแดด ได้รถของ โยม ลุงเปียก อินตมะ เจ็ดร้อยต้นวันนี้ลงพื้นที่ป่าสวนป่าสถาธิคุณวัดดงประคำ ของหลวงพ่อหมู
รู้จัก ลูกใคร ก็เห็นหน้า โอ้โหจะมาตั้งแต่โบราณที่ ที่เพชรดูมาโผล่มาคือยกมือไหว้ ดูแล้วรู้จะถามไม่รู้ใครแก เป็นคนทองคำเหรอ
เดี๋ยวพอตอนไปวัดเอาลงก็ดำเลย
แล้วก็พอท่านจะได้ยินเสียงแปลกประหลาดที่บนลำโพง งานที่พูดที่พูดพูดภาพประหลาดนะ พูดเห็นภาพเลยใช่ไหม
ถ้าเนนมานะต้นไม้หลุดหมดอ่ะ เชื่อไหม
ตับตับหิ้วใช่ไหม
โอ้โห
ยิ้มเก็บไว้ไหม
รุ่นไปปลูกอะลองผมหักไปหลายต้นเลย
ดินมันก็หลุดออกจากดิน บอกแล้วยกทีนะสิบกรัมแล้วเป็นสิบต้นหลุดหมด
ลากขาด
บอกยังไงก็ไม่ฟังกูรู้ยกงั้นแล้วไอ้เต่า มันไม่น่าเนี่ย พูดไม่เคยฟัง
นี่ไปเอาไปใหม่จะดึงว่าขาดป่ะรู้สึกไปแล้ว
อยู่ในในโบสถ์แล้วไปไหนไม่ได้ เพราะว่าไว้ในโบสถ์ ฝากโบสถ์ไกล ออกได้โอ้โหหน้าวัดได้ริมเลย วนอยู่นั่นแหละร้านกล้วยทอดละ
ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้ระวังพี่ พี่ลงลงนี่ก่อน จับเลย เฮ้ย
นั่นแหละ
ไม่เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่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 ถึงไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่
ยังยัง ยังยังไม่สนิท ไม่ถึง ที่ต้องเอาเหล็กเข้าแดงเข้าในก่อน เนี่ย กาฝาแดงเข้าข้างใน
เอาดันเข้าไปใกล้ๆกันไปพี่
หนึ่งสองสาม แล้วข้างนี้ข้างนี้
นี่ตัวนี้
ลงอย่าง
ที่เอาคอยเคาะที่เอาคอยเคาะเคาะเนี่ยเขาตีเท้าเนี่ย
อ่าหลุดเข้าใน
ตีตรงนู้นมานี่
เอาด้ามงัดได้ไหมด้ามไม่งัดอ่ะ
เข้าไปลึกเข้าไปลึกจัด